เพลินพุงวันนี้จะพาไปหาของกินกันที่ตลาดปลาญี่ปุ่นบางแสนครับผม ปัจจุบันเขามีโซนเปิดใหม่ของกินเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอยปูปลาหรือแม้กระทั่งของหวาน จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ อากาศร้อนๆได้ติมไปโคตรฟิน เดี๋ยวผมจะพามาเดินตลาดปลาบางแสน เห็นเขาบอกว่ามีโซนเปิดใหม่ ซึ่งเราอ่ะเคยมาแหละเมื่อปีที่แล้ว
1 ปีที่ไม่ได้มา
1 ปีผ่านไปผมบอกเลยว่าตลาดเปลี่ยนไปแบบเหมือนคนละที่ ตอนนั้นที่เรามาเนี่ยไม่มีคนเลย
ตอนนั้นเริ่ม
เราเหมือนเป็นผู้บุกเบิก แต่ปัจจุบันเนี้ยคนประมาณ1,800,000
<chuckles>
คนที่จอดรถประมาณ 3-4 โซน
อืม
นี่ข้างหลังบรรยากาศข้างหลังคือเปลี่ยนไปเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันว่าของกินมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างครับผมไปลุย นี่ร้านพี่บิ๊กหอยเบิ้มพี่บิ๊กหอยเบิ้มหอยใหญ่อะคราวที่แล้วเรามากินรอบนี้เดี๋ยวมาซัดดูแต่คนเยอะมากนะคือวันนี้เนี่ยตลาดคือแบบเปลี่ยนไปคนละคนเหมือนคนละที่อะคนเยอะมาก
ตัว120จ้า
เอาตัวหนึ่งครับผมตัวละ120แล้วก็กินหน้าร้านอย่างนี้เลยนะ
เพราะนี่แหละ
จริงเหรอครับ
<laughs> จริง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
คือผมมาอีกรอบหนึ่งผมเลยแวะมา
ค่ะ
ตลาดเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับขายดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ
เบิ้มเลยครับ
ค่ะพี่ไม่เอาตังค์ค่ะวันนี้
อุ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรวันนี้พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
<laughs> ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มาแวะร้าน
โอ้
ไม่เอาไม่เอานั่งมี ดึงคืนมาด้วยป้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณที่แวะมานะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณป้ายังจำกันได้ด้วยว่าเราเคยมา
ตรงเครื่องตรงนู้นก็มีเครื่องน้ำ
นี่แหละคือความเลียวของตลาดปลานะเราก็ล่อเลยนะครับผม สดเหมือนเดิมหอยป้าอร่อยมากคือสดมากไม่สดได้ไงเราอยู่บางแสนนะขอบคุณมากครับป้า
ขอบคุณนะคะ
คือเราจะจ่ายป้าไม่ให้จ่าย
ไม่ต้องจ่าย
<laughs> ขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
อร่อยได้เลยครับยินดีมากครับบอกเลยว่าใครอยากกินหอยสดๆนี่แหละ
ตามอยู่เรื่อยนะไปเที่ยวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยดู
อุ้ยจริงเหรอครับ ป้าบอกติดตามดูไปญี่ปุ่นป้าก็ดูขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
แวะมาเยี่ยมเยียน
ขอบคุณค่ะ
ครับ ซึ่งโซนตลาดเนี่ยมันก็จะมีที่นั่งให้กินแบบทั้งหมดเลย
ใช่นี่
เดินมาปุ๊บก็มีที่นั่งเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ยโอเคทางด้านนอกทางด้านในอันนี้คือตลาดเก่าเดี๋ยวเราไปดูตลาดใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวขอเดินก่อนตอนนี้เหมือนเรามาตลาดใหม่อีกรอบนึงเพราะเราแบบตื่นตาตื่นใจมากคนมันเยอะ
ใช่ ไม่เหมือนเดิมเลย
แล้วของคือไม่เหมือนเดิมเลยเหมือนมาตื่นตาตื่นใจอีกรอบนึงอ่ะมาตื่นเต้นอีกรอบนึง นี่ทุกคนเป็นน้ำโบราณที่แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นน้ำอัดลมอ่ะและอันเนี้ยผมสั่งมาเป็นซาสีคือน้ำก็เหมือนเป็นจรวดอ่ะเขาเรียกน้ำจรวดโบราณตั้งแต่สมัยคือผมเด็กๆผมไม่แทบไม่ทันแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วเนี้ยเป็นน้ำซาสีจริงมีน้ำอัดลมต่างๆมีอะไรอย่างเงี้ยคลาสสิกจัดมีอยู่ที่ตลาดปลาบางแสน
อร่อย สดชื่นเลย
โหเป็นชาสีแบบโหเด็กๆอ่ะรสชาติเด็กๆอ่ะรสชาติแบบกินแล้วเหมือนกำลังเราจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนอ่ะโหจริง
ใช่ เติมพลังกินเติมพลังแล้วก็ไปเล่นต่อ
หมดเร็วไปหน่อยนะ
<laughs> พาเปลี่ยนละ
ไป นี่มีหมึกช็อตทุกคนใครอยากกินหมึกช็อตสามารถมาได้นะแต่วันนี้ผมอาจจะไม่กินแล้วนะครับผมโอ้หมึกช็อตแบบหมึกสดๆเป็นๆว่ายดุยๆแหละ เนี่ยผมร้านด้านหลังผมก็จะเป็นร้านหมึกโวยวายเขาเรียกอะไรหมึกสายแต่เราก็กินดิบหั่นสดอะไรสดได้เลยให้เขาทำให้นี่ถือว่าเยอะของเยอะมากอุ้ยปูเป็น ซึ่งร้านปูร้านนี้เขาปูเป็นแล้วก็นึ่งให้แล้วก็แกะให้ด้วยเฮ้ยเราไม่เคยเห็น
ใช่ นี่กำลังมองเขาแกะ <chuckles>
ใช่ ไอเราก็โอ๊ยทำไมคนมุงทำไมคนต่อแถว
ไม่ ปกติอ่ะเขาจะแค่นึ่งให้ไงแต่อันนี้นึ่งพร้อมแกะ
ใช่ นึ่งแล้วก็แกะแล้วประเด็นคือเป็นปูเป็น
อืม ใช่ใช่
คือสดแน่นอนเขาก็นึ่งให้เลยเฮ้ยว่าเจ๋งว่าไม่เคยเห็นเรายืนทึ่งอยู่ว่าเขาทำอะไรวะเขาแกะเป็นๆสดๆเลย
จริง เออ
พอเราเดินมาอีกสักพักนึงเนี่ยโซนตรงกลางเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมนะทุกคนยังเป็นอาหารสดมีกุ้งหอยปูปลามีอะไรที่เราสามารถซื้อกลับไปทำที่บ้านแต่มี option เสริมผมเห็นทุกร้านเขามีเตาเว้ยเราสามารถซื้อกุ้งซื้อปูซื้อปลาหมึกเนี่ยให้เขาแล้วทำได้เลยลวกนึ่งย่างได้หมดเลยครบวงจรหุ้ยเป็นไงเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยปิ้งกุ้งกันสดๆเลยแบบเฮ้ยเจ๋งเป็นไงปกติเราซื้อต้องกลับบ้านไปทำอันนี้กินได้ตรงนี้เลย เดินมาเจอกุ้งมังกรทุกคนปกติกุ้งมังกรเราจะเห็นฟีดอันนี้เป็น
บางกุ้ง
ดิ้นอยู่ในอ่างกุ้งมังกรเป็นตลาดนี้มีซึ่งเราสามารถทำให้เขาทำซาซิมิได้เลย ผมดูแล้วเพราะเขานั่งกินซาซิมิกันอยู่ตัวละ950อ่ะก็แล้วแต่นะว่าใครสนใจลองมาดูได้นะคือตลาดตอนนี้ผมกินเยอะมากตอนนี้ผมกำลังเลงอยู่ไม่รู้จะกินอะไรเยอะไปหมด ก็คือมาพร้อมเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาละ คือโซนด้านหลังผมเนี่ยคือโซนตลาดเก่านี่คือโซนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดเราไม่เคยมาเดินเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรแต่คนเยอะมากคือไม่เห็นอะไรเลยเห็นคน
เย็นวันเสาร์
เย็นวันเสาร์นะเนี่ยคนเยอะมากแล้วก็มีร้านกล่องสุ่มโมเดล เจอไอติมเขาเรียกอะไรไอติมพ่นไฟคือมันเป็นเหมือนมัสเมลโล่ทุกคนแล้วเห็นแล้วแบบไม่ได้สายของหวาน หกมาเลย ท็อปปิ้งร่วงหมดเลยอากาศร้อนๆนะโคตรดีคือผมสั่งเป็นไอติมข้างในมันเป็นไส้เมลอนญี่ปุ่นข้างในจะเป็นไอติมข้างนอกจะเป็นมัสเมลโล่นุ่มๆแล้วเขาเผาไฟโหอร่อยมาก อากาศร้อนๆได้ไอติมไปโคตรฟิน
อืม โอ้ยอร่อยชื่นใจเลย อืม ซื้อ
ชีสล่ะชีส
เอาชีสเหรอ ซื้อชีสได้ไหม
อ้าวอร่อยหมดเหรอเฮ้ยยังไม่ได้ชิมเลย
ชีส
ชีส
ชีสถ้าเป็นชีสเค้กครึ่งปอนด์159ค่ะถ้าเป็นเค้กไข่1ปอนด์139ค่ะ
สรุปเอา2ก้อนเลยครับผมทั้งชีสทั้งฮอกไกโดนะคือเราสายหวานไม่พลาด
ไม่หวานมากนะ
นี่
แต่อร่อย อยากได้แบบใส่ถุงแล้วก็ใส่น้ำเอากลับไปกินบ้านอย่างเงี้ย
นู่นนะซื้อตู้ปลาด้วยแหละ
จะใส่น้ำหรือว่าใส่กุ้ง
ยังไงก็ตาย
ยังไงก็ตายใช่ค่ะ
ไม่ใช่มันตายตั้งแต่ตรงนี้แล้วมันเวียนหัวเนี่ย แซวนะครับแซวแซว
แยกเครื่องยำ
แยกเครื่องยำได้
แยกเครื่องยำได้พิเศษเลยค่ะ
อ่ะ สรุปยังไงนะ
100เอาแยกเครื่องยำ
แยกเครื่องยำ ก็คือปกติเราจะกินกุ้งเต้นตอนมันเต้นอันนี้ก็คือด้วยความที่อยากกินกุ้งเต้นแต่ไม่ชอบกินกุ้งตอนมันเต้นคือกลัวก็เลยซื้อแบบซื้ออย่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปยำเองให้มันตายก่อน
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวให้มันตายก่อนแล้วเราค่อยยำ
มีแบบนี้ก็มีเหมือนกันแยกเครื่องยำนะไป
ใช่นี่แยกเครื่อง
ดิ้นลุกดิกดุกดิกเลย
กลับบ้านไม่กินน้ำเปล่าแล้วนะ
นี่แหละครับผมตลาดปลาบางแสนจริงวันนี้คนเยอะมากของกินเยอะคนก็เยอะมันมากเอาจริงๆนะถ้าใครมาแล้วแบบว่ามีเวลานะเพลินๆบอกเลยว่าของกินเยอะมากโดยเฉพาะสายขนมหวานของหวานเยอะมาก
โอ้มีแต่ของน่ากินอ่ะ
แล้วแบบเจอชานมไข่มุก
โอ้
วิปครีมใหญ่กว่าแก้วแต่คือคิวเยอะมากคิวยาวมากเราก็มาถ่ายบรรยากาศตลาดให้ดูแล้วกันเพราะว่าปีที่แล้วมาเนี่ยไม่ใช่แบบนี้
บะ อืม
ปีนี้มาเหมือนคนละตลาด
อัปเดต
อัปเดตจริงใครสนใจตลาดปลาบางแสนครับอยู่ถนนข้าวหลามแวะมาได้ก่อนไปเที่ยวบางแสนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปแล้วกันผมก็มาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรกินบ้างคนเยอะมากมันมาก
สาวๆคนไหนอยากมาก็อ้อนแฟนพามาได้ไหม
อุ้ย ที่ถ่ายรูปเยอะมากผมบอกเลยเป็นแนวที่ถ่ายรูปเยอะมากอย่างข้างหลังผมเนี่ยเป็นลานรถไฟเว้ยเป็นรถไฟญี่ปุ่นเว้ย
<laughs> ใช่ ใช่
คือเขาทำจัดที่ถ่ายรูปได้เยอะมากและสวยสวยทั้งนั้นเลยอิ่มอ่ะอิ่มจนไม่รู้จะกินอะไรแล้วอ่ะคือของกินมันเยอะนะ
เราซื้อกลับบ้านดีกว่าซื้อไปฝากแม่ดีกว่า
เน้นซื้อกลับบ้านดีกว่าไป let's go วู้